ตำบลวังบัวแต่เดิมเป็นเขตการปกครองของตำบลท่าพุทรา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้แยกการปกครองออกมาโดยตั้งชื่อตำบลใหม่ว่า ตำบลวังบัว เนื่องจากเป็นคลองเก่าและมีบัวขึ้นเป็นจำนวนมาก เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำและพืชต่างๆ อันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชีวิตผู้คนลุ่มแม่น้ำปิง ที่ไหลหล่อเลี้ยงชีวิตผ่านทางทิศตะวันตกของตำบล โดยมีประชากรจากข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือจปฐของกรมการพัฒนาชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสี่สิบเก้า คน มีครัวเรือน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือน ศิลปะความงดงามของวัฒนธรรมที่โดดเด่น เช่นประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีการแข่งเรือยาว และมีภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์สืบทอดมา คือการทอผ้า การจักสาน และการทำเสื่อ ตำบลวังบัว มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ตั้งอยู่กระจายภายในตำบล ศูนย์การเรียนรู้ร้านค้าต้นแบบการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ศูนย์การเรียนรู้ทำน้ำยาอเนกประสงค์ แชมพูสบู่เหลว ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือน ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มค้าเครื่องยนต์การเกษตรมือสอง ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มกระยาสารท ศูนย์การเรียนรู้ทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ ศูนย์การเรียนรู้การทำไม้กวาดและกระเป๋าสานจากเส้นพลาสติก ศูนย์การเรียนรู้กล้วยไม้ส่งออก ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารขยะ ศูนย์การเรียนรู้การทำตุ้มดักปลา ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงนกแก้วมาคอ และศูนย์การเรียนรู้สวนผลไม้และกิจกรรมกลุ่มสตรี